สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้เราก็ ไม่ได้ไปไหนกันครับ พอดีผมก็ มาทำธุระในตัวจังหวัด อุดรธานีนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน ก็รู้สึกเหงาๆ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ออกมาบันทึกภาพ เนี่ยแหละครับบรรยากาศ สองข้างทาง ในตัวของต่างจังหวัดนะครับ ก็ สี่เลนครับยาวๆเลย เป็นการขับรถที่ สบายดีครับ ถ้ารถซีซีเยอะเนี่ยอาจจะสนุกแต่ว่าของเรารถ150 ซีซีเนี่ยเราก็จะแช่ที่100 110 110 100 110 100ยาว100 กิโลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเบื่ออยู่พอสมควร แล้วก็ จากที่ผมต้องเดินทางในลักษณะ100 กิโลเมตร แล้ว แบบทางสี่เลนตรงๆยาวๆ ก็เลยทำให้ผมต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอัตราทด เรื่องของเฟืองท้ายนะครับเรื่องของโซ่สเตอร์ใหม่ เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่ง อย่างที่ท่านผู้ชมเข้าใจกันตั้งแต่ก่อนวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมทำอัตราทดสูงๆอ่ะมันจะทำช่วยให้รถมันแรงขึ้นก็จริงมันดีด ม้าขึ้น มันทำให้ม้ามันมาเร็วขึ้น ขับขี่ได้สนุกมากขึ้น แต่ว่าพอเรามันเจอทางตรงตรงยาวๆแบบนี้ มันจะ ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนมากขึ้นที่เกียร์ 6เนี่ย จากที่เรา เคยขี่ ความเร็ว100แล้วรอบเครื่องมันอยู่ที่ประมาณ 8,000 อย่างตอนนี้ก็ ฮะ100 <coughs> อ่ะ80 90 100ความเร็ว100รอบเครื่องอยู่แค่ 6,500 รอบครับก็จะช่วย ลดความสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทำให้ประหยัด น้ำมันได้ ขึ้นด้วยครับกับวิธีนี้ ส่วนเรื่องท็อปสปีดได้เท่าไหร่เรามาดูกัน ถึง10,000แล้วก็เตะ สุดแล้วครับ 128 <laughs> สเตอร์หน้า 15 สเตอร์หลัง 42 ครับ แล้วก็จะมีชิวหน้า จุดนี้ก็ทำให้ต้านลมแล้วผมมีกล่องท้ายด้วย ครับแน่นอนครับ ท็อปสปีดได้แค่นี้เอง แต่ว่าผมก็ว่าเพียงพอสำหรับการใช้งาน สำหรับทางยาวๆยาวๆช่วงนี้มันจะแคบบีบแคบ นิดนึงนะครับประมาณ 5-6 กิโลเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมันก็จะเป็น4เลน <laughs> 30-40 กิโล ก็จะได้ขี่กันแบบสนุกสนุกเลยล่ะครับ ไม่มีโค้งไม่มีอะไรให้เล่นครับตรงๆยาวๆ4เลน อ่ะเดี๋ยวผมจะขอแวะพักปั๊ม สักครู่ แวะชาร์จแบตนะ ก็ตอนนี้ผมก็ตรงมาได้60 กิโลแล้ว เดี๋ยวขอแวะพักก่อน สำหรับวิดีโอนี้ก็ เดี๋ยวคงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ